เฮีย ชูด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 
ทำไม ให้ชุดเลยเหรอ
ชูด ชูดดิ
เฮ้ย
ชูดดิชูดได้ลง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียว่ามันใหญ่กว่าปกติไปหน่อยป่ะ
บาสลูกใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากสะใจ
โคตรใหญ่อะ
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
พี่เอก อันนี้อันนี้บัฟเบอร์เจ็ดนะ
นี่เบอร์แปด
นี่เบอร์เก้าแล้ว
เฮ้ยนี่ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่าใช่ไหม
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้โหเราครับเอก
อัน
Channel ครับผม
สงสัยมากเลยเนี่ยนี่คือบาสมาตรฐานเบอร์เจ็ด
นี่บาสที่ใช้แข่งทั่วไปเบอร์เจ็ด
ใช้แข่งทั่วไปขนาดปกติ แล้วดูลูกนี้ดิ
อันนี้บาสซ้อม
คือจะบอกเป็นเบอร์แปดหรือเบอร์เก้าก็ได้นะ
ไม่ใช่เบอร์แปดเบอร์เก้าเฮีย
ไม่ใช่เบอร์แปดเบอร์เก้าเลย
อันนี้คือ เอ่อทาง Spalding Thailand ให้เรามา
ต้องขอบคุณด้วยเลยครับผม
นะครับ ชื่อรุ่นว่า NBA
อ่า
Trainer
อ๋อสำหรับฝึก
ใช่ถูกต้องครับ
โอเค
ลูกบาสนี้ครับมีขนาดใหญ่พิเศษเนี่ย
อ่า
ใหญ่กว่าลูกนี้รู้ว่ากี่เซน
กี่เซนครับ
แปดจุดแปด เซนติเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าอย่างนี้เหรอ
เส้นผ่านกลางออกข้างเนี่ยข้างละสี่เซนเลยแหละ
อ่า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 
เรียกได้ว่าแม่งคนละเรื่องเลย
แต่ถ้ามองจะเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้ว
อ่า คนละไซส์เลยนะครับ
ทีนี้คำถามคือทำไมต้องลูกใหญ่ๆพี่เอก
อ้าว ทักษะการเล่นบาสที่ดี
ครับ
ต้องอ้วนๆใหญ่ๆ
อันนั้นคือร่างกายครับไม่ใช่ลูกบาส
เอาเหรอไม่ใช่อ่ะ
ลูกบาสมันต้องทำไมต้องใหญ่
นึกสภาพนะครับห่วงมันเท่าเดิม
ครับ
ลูกมันใหญ่ขึ้น
ก็จะลงยากขึ้น
ลงยากขึ้น
อ่า
ดังนั้นคุณต้องฝึกซ้อมการชูตให้มี percentage การลงที่แม่งชัวร์จริงๆ
หรือถ้าเป็นภาษาบาสคือมึงต้องสู้เท่านั้น
ถูก
เพื่อจะปลอดภัยที่สุด
ถูกแล้วคุณยิงแหลมก็ไม่ลงด้วยนะ
อ่าใช่
เพราะองศามันน้อยลง
ต้องนิดนึง
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะบังคับให้คุณชูตแม่น
อ่า อ่าฮะ
ชูตโด่งชูตตรง
หมายความว่าถ้าเราชูตลูกพี่เบิ้มเนี่ยจนมันชัวร์ๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอมาชูตลูกนี้คือจะขนมง่ายขึ้นเลยใช่ป่ะ
ถูกต้องวันนี้เลยมีแบบฝึกหัด
จัดเลยฮะ
เฮียไม่แม่นตรงไหนเอาจุดเดียวไม่แม่นตรงไหน
อ่าปกติจะเป็นตรงกลางไม่ค่อยแม่น
เดี๋ยวให้เฮียซ้อมลูกนี้รัวๆเลย ให้ให้ลงสักสิบลูกลง
รัวๆเลยฮะ อ่าอ่าอ่า
แล้วค่อยปรับมาใช้ลูกนี้
อ่าเดี๋ยวลองดู
แล้วดูว่าเฮียแม่นขึ้นเปล่า
อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อ่ะไปดูกันครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเริ่มจากเฮียอั๋นลองก่อน
อืม อืม
ลูกใหญ่บิ๊กเบิ้ม
ครับ
จุดไหนเฮียไม่ถนัด
ก็ประมาณถอยมาจากจุดโทษประมาณเก้าสองเก้าประมาณนี้
โอเคเอาสักสิบลูกลงแล้วกันนะเฮียลองดูแล้วเดี๋ยวค่อยปรับมาใช้ลูกเล็กดูแล้วดูว่าแม่นขึ้นเปล่า
สิบลูกลง อ่าได้ได้ เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยว rebound ให้
โอ้โห
ต้องพอดีเฮีย
โอเค
โอเค คุมท่าชูตไว้เฮีย แรงนิดนึงแรงนิดนึง
โอ้โห ลูกไม่คุ้นเคยเลย เอาไหม
เอาให้ลงเฮียเอาให้ลง ลงไปลูกหนึ่งแล้ว มันออกแบบมาให้ชูดยากเฮีย
ยากจริงๆ
เพราะนั้นถ้าชูดมึงต้องดี เพิ่มแรงเพิ่มแรง สะบัดข้อมือสะบัดข้อมือ follow through follow through
ยิ่งยิ่งเบา
ตรงแล้วเฮียตรงแล้วเฮีย
โอ้โห บอกเลยว่าไม่ง่าย
เฮียลูกมันใหญ่ก็จริงนะ
อ่า
แต่มันไม่ได้หนักขึ้นเฮีย
ใช่
น้ำหนักมันเบอร์เจ็ดนี่แหละ
มันหนักมันใหญ่มันติดปัญหาตรงมันใหญ่นี่แหละ
มันใหญ่อย่างเดียว โอเคโอเคนับนับนับ
โอ้โห
สองแล้วเฮีย ปรับให้ได้เฮียปรับให้ได้
เราคิดว่ามันถึงแล้วนะลูกนะ
ปกติตรงนี้เฮียไม่แม่นไงมันก็ต้องปรับหน่อย
ใช่ใช่ โอ้โห
สั้นนิดนึงสั้นนิดนึง
ไวหมูครับท่านผู้ชม โอ้โห
อ่า โอเค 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 เออไม่เป็นไรเก็บให้
โคตรยากบอกเลยว่าโคตรยากยากจริง โอ้โหคิดว่าลงแน่นอน
ใช้ขาอีกหน่อยใช้ขาอีกหน่อย เออ
โอ้โห
ส่งแรงจากขาหน่อยส่งแรงจากขาหน่อย เออ แรกๆเฮียใช้แขนมากไปว่ะ
ใช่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 โอเคโอเค
ต้องใช้ขาด้วย ส่งแรงจากขาด้วยเฮียเป็นนักบาสลุงที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ไอ้ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
โอเค ดูท้าย
โอเค
โหบอกเลยว่าไม่คุ้นเคยเลยครับกับลูกใหญ่ไม่คุ้นเลยจริงๆ
อ่ะเฮีย งั้นมึงต้องเอาลูกที่คุ้นเคยไป ชูจุดเดิม
ยิงต่อเลยเหรอ
ยิงต่อเลยก็จะได้รู้ไงว่ามันทำให้มึงแม่นขึ้นเปล่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เฮีย
ว่า
มึงชูลูกใหญ่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีความแม่นนะใช้ได้นะ
อ่า
ลูกเล็ก ต้องชูให้เหมือนถือลูกใหญ่อยู่
ขอ feel เดียวกัน
มันต้องตรง
โอเค
ต้องโด่ง
โอเค
อย่าเปลี่ยนท่าชูต
โอเค
ลองดู
ไปลองดู
ผมว่าเฮียทำได้
เอ้ย มันใช่จริงๆด้วย
ต่อเนื่อง
โอ้
ไม่เป็นไรเนี่ย
ปล่อยไม่ตรงปล่อยไม่ตรง
ต่อเนื่องต่อเนื่อง ต้องเหมือนชุดลูกใหญ่อยู่เฮีย
ยังไม่โด่งพอ
อันนี้มันแหลม
ยังไม่โด่งพอโอเค
ต้องชุดโด่ง เออ
อ่าโอเค
สุดยอดเฮีย
โอเค
เยี่ยม โอเค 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 โอ้โหสวย สุดยอด
โอ้โห เห็นผลเลย พี่เอก เห็นผลเลย
เฮ้ยผมว่าอยากแป้นบ้างว่ะขอลองบ้างดิ
ให้พี่เอกลองดูมั่งปะ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
โอ้ชุดไงวันนี้ใหญ่จริง
ปรับจูนปรับจูน
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ค่อยๆปรับจูนค่อยๆปรับจูน
อื
คือต้องตรงและทิศทางน้ำหนักได้หมดเท่านั้น
ต้องเป๊ะหมดเลยฮะ
ต้องเป๊ะหมด ฮ่าฮ่าฮ่าทำไม สั้นไปสั้นไป
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
โอ้โหโอเคโอเค
พอดีมากเลยนะ
เบี้ยวไม่ได้เลยครับ
เบี้ยวไม่ได้เลย
นิดเดียวก็ไม่ได้
ผมว่าถ้าเป็นลูกเล็กลงไปแล้วนะ
ลงไปแล้ว เยี่ยม
โอเค
เยี่ยม
โอเค โอเค
เยี่ยม สวย
ต้องเป๊ะมากเลย
ต้องเป๊ะเลย เยี่ยม อ่ะ
เอาลูกเล็กมา ผมว่าสบายว่ะถ้าชูดลูกเล็กน่าจะง่ายขึ้นเยอะ
คราวนี้มาลองดูลูกปกติแล้วเป็นไง
อันนี้บาสเบอร์หกเหรอ
เบอร์เบอร์เจ็ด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 
กลายเป็นเล็กเลยว่ะ เฮียโคตรเบาเลยว่ะ
นิ่ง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 ยิงเหมือนเมื่อกี้เลยยิงเหมือนเมื่อกี้เลย โอเค
สบายเลยเฮีย
เยี่ยม
โอ้สบายเลยเฮีย โด่งตรงสะบัดข้อมือ follow through ยังไงก็ลง
ยังไงก็ลง โอเค โอเค โอเค
ชู้ตง่ายมากเลยไง
โอ้จะบอกว่า มันเห็นผลทันทีนะพี่เอก
เออ ถ้าชู้ตเหมือนตอนที่เราซ้อมลูกใหญ่
ครับ
การสะบัดข้อมือ ลูกโด่งตรงลงแล้วมันง่าย
ใช่ ถูกต้อง
ยอดว่ะ เฮ้ยเฮีย
ว่า
ลูกบิ๊กเบิ้มไม่ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาแต่บอกเลยว่าเทียว่ามันได้ผลว่ะพี่เอก
อ๋อธรรมดา เออนะ
ชัดเจนชัดเจน
ตอนผมกลับมาชูลูกเนี้ย
อืม
ตอนแรกผมอาจจะไม่คุ้น
ต้องปรับจูนนิดหน่อย
เพราะว่ามือผมต้องไปคุ้นกับลูกนี้
ใช่
แต่พอคุ้นปั๊บท่าชูตผมดีเลยไง
ก็สังเกตว่าจากที่ยิงลงนี่คือรัวๆเลย
ยิงลงรัวๆเลย ใช่ง่ายเลย
smooth เลย
นะครับคือลูกเนี้ย
อ่า
ผมมองว่ามันบังคับให้ผมอ่ะ ต้องมีสมาธิในการปรับท่าชูต
รีบยิงไม่ได้
เออ
อืม
จะมาแบบรีบยิงไม่ได้การ
อืม
follow through ต้องดี
อืม
การชูตลูกโด่งลูกย้อยต้องดี
อืม
คือมันต้อง perfect เลยเฮียมันจะบังคับให้เราต้อง
ใช่ใช่
perfect
คือปล่อยบอลไปเนี่ยมันแทบจะต้องตรงเท่านั้น
อืม
คุณเอียงนิดเดียวเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะ ออกทันที
อืม แล้วพอกลับมาใช้ลูกนี้
เฮียว่าเฮียยิงง่ายขึ้น
ผมรู้สึกเลยนะ
มันคุ้นคุ้นชินง่ายขึ้น
ผมรู้สึกเลยว่าเฮียปล่อยลูกง่ายขึ้น
ใช่
แล้วลงด้วยสวยเลย
ใช่ใช่
ไม่เลวครับถือว่าใช้ได้ลูกบิ๊กเบิ้ม
น่า น่าหามาลองกันนะเฮียแนะนำ
อ่ะ ใครสนใจน้องๆที่ดูอยู่นะครับ
ครับ
Facebook Spalding Thailand
ใช่
นะครับมีขายอยู่ผมได้ยินมาว่าเขาลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบรุ่นรุ่นนี้นะ
จริงป่ะ
nba Trainer Ball ลูกใหญ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับไปลองสอบถามติดตามดูแล้วกัน
ก็ลองบอกเขาว่าดูจากคลิปเอกอั๋น Channel ก็ได้เพราะเป็นลูกบาสลูกซ้อมลูกใหญ่อะครับเป็นยังไงอืมลองดู
อ่าใช่ อ่าครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าวันนี้น้องๆดูแล้วชอบ ช่วยช่วยเราหน่อย
กด subscribe ให้เรานิดนึง
กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนช่วยกด Subscribe หน่อย
เออ จะแสน sub แล้ว
เอออยากได้จริงๆมี
TikTok เรามียัง ไอ จี เรามียัง
มี
ตามมาให้หมด
ตามมาให้หมดครับอ่าวันนี้ขอบคุณที่ตามไว้เจอกันคลิปหน้า
นะ บ๊ายบาย
หวังว่าจะมีประโยชน์ครับผม
เอามาซ้อมเลยพี่เอกมา
เฮ้ยลงเปล่า
ไม่ลงทั้งคู่เลย